อันนี้เป็นด่านที่สองคืออะไรให้อาหารแกะเหรอ ไหนให้ยังไง หนูให้ไง
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
สนุก
โอ๊ยมาจากไหนเนี่ย
ค่ะ ไม่โยนดิให้กับปาก อุ้ยออกมาข้างนอกอ่ะ
นี่
<laughs> ออกมาได้เหรอ อุ้ยน่ารักอ่ะตัวนั้นน่ะ
มาจากไหนเนี่ยออกมาได้ไง
อุ้ยสวยอ่ะ
เออ โอ้ยหนี
โหเยอะมากอ่ะ
ไม่เอาหรอ ฟิวไม่เอาหรอ
บูนให้กับปากสิลูกให้กับปากอ่ะ
มันไม่เอาอ่ะ
เอาสิ
เฮ้
นี่ไงเนี่ย
ยเฮ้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 ย
อ่าเห็นไหมง่ายจะตาย
เนี่ยแค่แค่ให้มันแค่นี้
นี่นี่นี่มา มา
เฮ้ยเอาทีละชิ้นสิ
บูนมา นี่ มาเกี้ยวเกี้ยว
เฮ้ย
บุ้งระวังงับมืออย่าใกล้มา
โอ้ เฮ้ย
เดี๋ยวให้เดี๋ยวงับมือ
เฮ้ย
อย่ากลัว เห็นไหม
แกะมันไปให้เลยอ่ะ
ให้ธรรมดาธรรมดา เราไม่ต้องกลัวเขาอ่ะ เขาไม่งับ
แกะ
อุ้ย
เอาไหม
เฮ้ยไม่มันฉลาดมันตรงพื้นไม่กิน
<laughs> มันฉลาดที่ไหนอ้าวกินไหมเขากิน
มาตกมันกิน
มันฉลาดเหรอตกพื้นไม่กินเหรอ
แม่หนูกลัวมันงับ
ก็เมื่อกี้หนูหยิบมาให้มันก็เอาใส่นะ
ก็เอาให้ตัวอื่นสิ ตัวนี้มันอาจจะอนามัยมันอาจจะไม่กิน เห็นไหมเห็นไหมเออกิน
หน้าตัวนี้ยังกินเลย
ไม่กินไม่กิน อันนี้นี่ตัวสูงตัวสูง เออ เก่งเก่งเก่ง
เก่ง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  เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ่า
แม่ลงมาแล้ว
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ
ลงไปแล้วสามแล้วนะ
โอเค
แม่สามแล้วอ่ะ
ด่านต่อไปเป็นไร กวางเหรอป่ะ เราไปที่ด่านสาม